อ่าครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Conan Exiles นะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับผมที่ลงขายอยู่ใน Steam นะครับผมก็ เมื่อตอน สิบโมงเช้านี่เองอ่าผมก็เลยจัดมาเลย เพราะว่าเกมนี้ผมค่อนข้างที่จะอ่ารอคอยมาแสนนานมากเลยนะอ่า เกมนี้ก็เราก็จะได้รับบทบาทเป็นคนเถื่อนนะครับผมจะต้องผจญภัยในดินแดนอันรกร้างและป่าเถื่อนแห่งนี้นะครับผม อ่า เกมนี้เราสามารถที่จะเล่นออนไลน์ได้นะครับผม อ่า ก็คล้ายๆกับพวก Ark Survivor อะไรประมาณนี้แหละ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องเก็บนี่ไฟเบอร์ก่อนแบบรัวๆเลยนะ อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้อง อ่า <laughs> ตั้งหลักปักฐานเป็นของตัวเองก่อนนะครับผม เก็บหินเก็บไม้สร้างบ้านเป็นของตัวเองก่อนนะครับผม ไม่งั้นก็อยู่ยากครับผมสำหรับเกมนี้นะ อ่า เพราะว่าถ้าหากเราตายเมื่อไหร่ก็คือของตกหมดทั้งตัวเลยนะ แล้วก็ในตัวเกมนะครับผมมันก็จะมีอ่าทั้งผู้เล่นจริงนะครับผมที่เป็นอ่าผู้เล่นที่ออนไลน์อยู่นะ แล้วก็ทั้งอ่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะมีคนป่านะครับผมที่เป็น เอ ไอ เหมือนกันนะ อ่า ปุ๊บ เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย อ่าจัดไอ้ชกแม่งเลยไอ้ไอ้ ไอ้หน้าแปลก <laughs> ไม่รู้ตัวอะไร โอเคหน้าตาแปลกประหลาดมากนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเอ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวก่อน นี่ ไอ้นี่น่าจะเป็นไอ้พวก ไอ้ตัวประหลาดนะครับผม หน้าตาอัปลักษณ์สิ้นดี อ่า นี่นะแล้วก็เก็บหินเก็บไฟเบอร์ไปก่อนเลยครับผมรัวๆอืมก่อนอื่นเราก็ต้องหาที่สร้างบ้านก่อนนะ ไหนดูซิเราสามารถที่จะ craft อะไรได้บ้างอ๋อเราสามารถที่จะ craft อ่านี่ เป็น pickaxe นะครับผม stone pick อ่า เอามาขุดหินนะ ปุ๊บ อ่าตอนนี้เราก็เก็บ ฟาร์มของไปก่อนนะครับผมเก็บพวกเศษหินเศษไม้ไปนะฮะตามพื้นนี่แหละ คือก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะผมว่า เราจะต้องก่อกองไฟกันนั่นแหละอันดับแรกเลยนะแล้วก็สร้างที่นอนนะครับผมเป็นของตัวเอง เพราะว่าเวลาเราตายเราจะได้อ่าไม่ต้องไปเกิดไกลนะ จะได้มาเกิดที่ที่นอนของเรานะครับผม อืม เดี๋ยวก่อน อ่าชั่วโมงนี้ก็ฟาร์มหินกันก่อนนะฮะผม ขอหินก่อนต๊อกต๊อกต๊อก นี่แน่ โอเค นี่เอาให้หมดครับผม โอ้รู้สึกว่า <laughs> ไอ้ที่ขุดหินของเรานี่มันจะมีความเสียหายด้วยนะครับผม อืม นี่เคาะได้ไม่กี่ทีนะครับผมใกล้จะพังแล้วเนี่ยดูดิ ดีนะที่ผมค้ามาสองอันนะครับผม อ่า เอ๊ะอันนี้เคาะไม่ได้ว่ะ ผมว่ามันจะต้องเป็นแร่อีกอย่างนะฮะ ไอหินสีแดงๆอ่ะ อาจจะเป็นแร่เหล็กหรือว่าเป็นอ่า copper ก็ได้นะ อ่า โอเค เดี๋ยวดูซิ อ๋อ ตรงนี้เป็นเลเวลนะครับผม เราสามารถเอาค่า point ตรงนี้นะครับผม นี่มาใส่ ใส่ Survivor แล้วก็ใส่ตรง อ่า นี่ โอเค ผมจะเน้นทาง Survivor อ่า หนักหน่อยนะครับผม แล้วก็เอา point ตรงนี้นะครับผมมาปลดล็อก อ่า นี่ เน้นตรงนี้ก่อน โอเค เราสามารถที่จะสร้างขวานหินได้ แล้วก็สร้างอาวุธนะฮะ นี่ปลดล็อกอาวุธกับโล่ โอเค ไปครับ นี่เปล่า ทุกครั้งที่ level up นะครับผม เราต้องเอาค่าต่างๆเนี่ยมาปลดล็อก อ่า ความสามารถในการ craft นะฮะ อันนี้เป็นที่นอน โอเค เดี๋ยวผมจะต้อง craft ที่นอนกันนะครับผม อันดับแรกเลยนะ อืม เดี๋ยวก่อน ช่วงนี้ก็ฟาร์มต้นไม้ใบหญ้าไปก่อนนะ อึ๊บ อ่า นี่แน่ ฟาร์มหิน ฟาร์มหิน อ่า ไอ้นี่ก็เป็นการ อ่า มาทดลองเล่นของผมนะครับผม อ่า จุ๊บ อ่า นี่แน่ เก็บให้หมด เก็บให้หมด ปึ๊บ เคาะก่อน อันนี้เคาะไม่ได้ นี่เคาะอันใหญ่มากเลย โอเค เอ๊ะ ผมว่าจุดนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่ามันมีก้อนหินเยอะดีนะ อ่า อันนี้ไม่แตก โอเค เรียบร้อย เคาะกันไปเรื่อยๆนะฮะ ปั๊บ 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 อ่า นี่ เดี๋ยวรู้สึกว่า เดี๋ยวเราเคาะหินเสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมว่าต้องออกไปหาอาหารสักหน่อยละ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน ผมว่าผมเจออาหารแล้วฮะ โอ้ ลูกเต่า ลูกเต่าครับผม เดี๋ยวกัน มองหาแม่มันก่อน มันจะมีแม่เต่าตัวใหญ่ด้วยนะครับผม ยังโหด นี่ อยู่ตัวเดียวก็เรียบร้อย เป็นอาหารของเราซะ <laughs> เกมมันแหลกๆเลยนะ เอ้า ยังไงอะ มันฟันไม่ถูก อ๋อ ต้องก้ม ต้องนั่งลงแล้วฟันนะครับผม เห็นไหมเห็นแม่มันป่ะฮะ อยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ย ตรงนี้มีไข่ด้วย อ่า เรียบร้อย ขโมยไข่เต่า นี่ เจ้าเต่าน้อย จงมาเป็นอาหารของข้า โอ้โห ได้หนังด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงเราเอง <laughs> ตกใจเสียงตัวเองซะงั้น โอเค เอ้ย รู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังจะหิวน้ำนะ เอาเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ก่อนนะฮะ อ่า ปุ๊บ อ่า ตัดต้นไม้แบบรัวๆเลย ปุ๊บ มีอีกไหม มีอีกไหม เดี๋ยวตัดต้นไม้เสร็จนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปหาน้ำกินซะหน่อยละ อ่า โอ้ อ่า หมดยัง เออ เดี๋ยวดูสิ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อ่า เวลอัพอีกแล้วครับผมนี่ อ่ะ โอเค อัพตรง status เนี่ยแหละครับผม จะได้โหดๆหน่อยนะ ตรงนี้ก็ อ่า ปลดล็อกตรงแคมป์ไฟเนี่ยนะครับผม อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง อ่า craft กองไฟนะ สำหรับ อ่า ตรงกลางคืนนะครับ พวกนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบ้านหรือเปล่า เออ ไหนดูซิ อ่า เชือก โอเค ครับ เชือกมานะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างที่นอนนะฮะ เผื่อเวลาเราตายเราจะได้มาเกิดตรงนี้นะ ไม่งั้นจะต้องไปเกิดนู่นนะในทะเลทรายนะฮะ อย่างไกลนะ เดินมาอย่างไกลครับผม โอเค นี่ ครับที่นอนเรียบร้อยแล้วนะ ดูสิ จะไปวางไว้ตรงไหนดี อ่า ได้ที่นอนแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวกัน เอาไปวางไว้ตรงไหนดีวะ อืม นี่ กินไข่เต่ากันนะ รู้สึกว่าหิว อ่า โอ้โห ไข่เต่านี่ เพิ่มความหิวเยอะมากเลยนะ ไหนที่นอน วางตรงไหนดีเนี่ย เอ๊ะ สงสัยต้องวางตรงพื้นราบๆอะฮะ นี่นี่ตรงนี้ โอเค อ่า ได้ที่นอนแล้วนะ คราวนี้เราตายแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้นะ โอเค แคมป์ไฟนี่ต้องหาไม้อีกเยอะเลย โอ้โห ตั้งห้า ห้าสิบอันนะ มา นี่ครับ แล้วก็เก็บไม้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมต้องไปแวะกินน้ำด้วยแหละ เรื่องของเรื่อง อ่ารู้สึกว่าเวลาเรากินน้ำนะครับผมแหละเนี่ยเรามายืนอยู่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เค <laughs> อีเคก่อน คือเวลาเรากินน้ำนะผมเราไปยืนอยู่ริมตลิ่งนะแล้วกด E นะครับผม เดี๋ยวก่อน โอ้ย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 เดี๋ยวก่อน ไอเควิ่งไล่ครับผม ตามมาปะเนี่ยโอ้โหไม่ตามมาว่ะตามไม่เลิกเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนจะหนีไปตรงไหนได้วะเนี่ย เอ้ยยืนบนหินได้ไหมยืนบนหิน เอาก้อนสูงๆหน่อยก้อนนี้ก้อนนี้ อ่านิ่งแล้วครับผม เป็นไงล่ะ งงอะเซ่กัดไม่ถึงอะเซ่ <laughs> เดี๋ยวกัน มันไปแล้วครับผม เอ๊ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยังตามอยู่ว่ะ รู้สึกจระเข้เกมนี้แม่งจองล้างจองผลาญมากเลยนะ คือมันตามไม่เลิกครับผม เฮ้ยไปดิ คือถ้าเราขึ้นไปยืนอยู่บนก้อนหินอ่ะมันก็ทำเป็นเดินไปที่อื่นนะ แต่พอเรากระโดดลงไปด้านล่างเนี่ยแม่ง แม่งวิ่งไล่งับอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาไงดีวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันวิ่งกลับมาอีกแล้ว โอ้ตายห่าแล้ว เนี่ยแหละครับผมผมถึงไม่อยากจะสร้างบ้านอยู่ริมแม่น้ำอ่ะที่จริงสร้างบ้านริมแม่น้ำมันก็ดีนะ แต่ต้องหาที่ทำเลที่มันไม่มีไอ้เข้ฮะ โอ้โหแม่งขู่แม่งขู่เฮ้ย แล้วยืนอยู่บนก้อนหินเนี่ยมันฟันไม่ถูกด้วยนะเนี่ยฟันไม่ถูกครับผม ตายหาละไอ้เข้ <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้วครับผม โหแม่งตามไม่เลิกจริงครับผมเนี่ยดูเด็ ผมออกไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย เอาสิมึงมาเด้เข้ามา จะทำยังไงให้แบบ หนีจากมันได้วะเนี่ย <laughs> ดูเด็มันยืนอยู่บนก้อนหินไอ้เข้มันก็กัดไม่ได้นะ ยังไงดีวะ เราเราคราฟอาวุธสู้กับมันดีไหมฮะ เอ๊ เนี่ยผมพยายามฟันน้ำฟันก็ฟันไม่โดนนะครับผม มา เป็นไงไปกันครับผม คราฟอาวุธสู้กับแม่งเลยนี่ ต้องการเชือกใช่ไหม ผมจะทำมีดดาบนะครับเป็นดาบหินนะครับ นี่เชือกโอเค สาม นี่ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราคราฟมีดดาบเสร็จก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยฮะเอ้า อีตาคนนั้นมันใครวะน่ะแม่งมายืนมองเฉยเลย น่าจะเป็น เอ ไอ ครับผม เกมนี้มันจะมีทั้ง เอ ไอ แล้วก็มีทั้งผู้เล่นนะครับผม มันไม่เห็นทำเราวะ เอ ไอ มายืนมองแล้วก็เดินจากไปเฉยเลย คือมันจะมีทั้ง เอ ไอ แบบ ไม่ทำร้ายเราแล้วก็ เอ ไอ แบบที่มันเป็นแบบพวกคนป่านะฮะวิ่งทำร้ายเราอะในเกมเนี้ย ต้องระวังให้ดีนะ แต่ที่สำคัญนะผมว่าต้องระวังผู้เล่นนะฮะผู้เล่นด้วยกันเนี่ยแหละ <laughs> เอ ไอ ไม่ค่อยน่ากลัวฮะ อ่าดาบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ คราฟโล่ เดี๋ยวก่อนนะครับรอโล่ก่อนรอโล่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เร็วเร็วเร็วมาแล้วโล่มาแล้ว คิดว่าจะสู้ได้ไหม ลองเสี่ยงดูนะครับผมไม่งั้นมันก็ตามรังควานเราอยู่เงี้ยครับผมเราทำอะไรไม่ได้เลย คือมันเอาเราตายอ่ะแม่งโคตรจองล้างจองผลาญเลยเคเนี่ย มาแล้วเว้ย วิ่งแล้วครับผม มา มาเจอกันหน่อยเฮ้ยโล่มาแล้วโล่มาแล้ว มา เอาสิ เอาสิ นี่โอ้ยโล่แตกชิบหาย <laughs> โอ้แม่ง ไอ้แค่กัดสามทีโล่แตกเลย โอ้โห เอาวะโอ้ยตัวขาดครึ่งแค่ ยังโหด โอ้โหไอ้แค่นี่ตัวโหดเลยนะฮะ โอ้ยตายตายตาย ไหนไปเกิดตรงไหนเนี่ย อ๋อมาเกิดตรงที่นอนนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวกัน เดี๋ยวไปเก็บศพตัวเองก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอให้เคไปก่อน หวังว่ามันคงจะ ไม่มาตามกัดเราอีกนะฮะนั่นนะเคมันกำลังเดินกลับบ้านแล้วฮะ เดี๋ยวไปเก็บศพตัวเอง เสียดายของครับผม รู้สึกว่าเกมนี้ที่นอนมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมคือถ้าเราตายปุ๊บ เราต้องสร้างที่นอนใหม่นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ เอาสิเอาสินี่ไอ้หน้าแปลก เป็นไงล่ะ ไปละไอ้เคไปแล้วครับผมเก็บศพก่อนโอ้โหขาดครึ่งเลย นี่ เอามีดมา โล่ก็แตกแล้วนี่หว่าเนี่ย ที่จริงมันน่าจะมีการรีแพร์ของนะครับผมไม่งั้นต้องสร้างใหม่เรื่อยๆเลย อ่า อ่ะ นี่ ฟันไอ้เจ้าตัวนี้กันนะครับผม โอ้ดาบฟันมากก็พังอีก ตายตาย โอเค ฟาร์มของต่อไปครับเรา เก็บเสร็จไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่แล้วไอ้รู้สึกไอ้หน้าแปลกนี่จะเจอเราแม่ง พุ่งเข้าใส่ทุกทีเลยนะแล้วสายตามันดีมากนะมันเห็นเราจากระยะไกลเลยนะตัวเนี้ย โหสามตัวแค่ เอ้ยเรามีดาบไม่กลัว ไม่กลัวเฮ้ยเราก็จะตายเหมือนกันเนี่ยทำเล่นไป อ่าสู้ได้สู้ได้สู้ได้นี่ จงเอาหนังของเจ้ามา อือหือ เก็บแบบรัวๆเลยนะ นี่แน่นี่แน่ห้าวนักเหรอไอ้หน้าแปลก โอเคไปกลับบ้านของเราดีกว่า นี่เก็บไฟเบอร์กัน โอ้ตรงนี้ไฟเบอร์เยอะครับผม คือตอนนี้ผมยังจะไม่ ไปตรงกลางนะครับผมเพราะว่าตรงกลางนี่มันจะมีพวกสัตว์ร้ายๆเยอะมากเลยแล้วก็มีพวกคนป่าอาศัยอยู่เต็มเลยนะในป่านะ ผมขอสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่แถวๆริมตลิ่งนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพออ่าเริ่มแบบ ยังไงอะ เริ่มอยู่ตัวแล้วเราก็จะบุกตรงกลางกันนะฮะ ตรงกลางมันก็จะมีเป็นอ่าเป็นโอเอซิสนะครับผมเป็นแม่น้ำ เป็นลำธาร จะเรียกว่าลำธารไม่ได้หรอกน่าจะเป็นโอเอซิสมากกว่าเพราะมันเป็นทะเลทรายใช่ไหม แล้วก็จะเป็นโอเอซิสอยู่ตรงกลางอะแล้วก็จะมีไอ้พวกคนป่าเนี่ยเฮ้ย ไอ้คนนี้อีกแล้ว นี่แน่ มาเดินแถวบ้านข้าตายซะตายซะเป็น เอ ไอ นะฮะ ดูเด็มาเดินไม่สนใจเลย นี่ ไหนดูซิ โอ้มันมาเก็บไฟเบอร์ โอเค เรียบร้อยตายครับ อ่า ปึ๊บเก็บเศษไม้นะ รู้สึกว่าเราจะต้องสร้างที่นอนใหม่นะครับผมเพราะว่าเราตายไปหนึ่งทีใช่ไหม ที่นอนมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม คราวนี้ถ้าเราตายอีกครั้งหนึ่งก็เราก็จะไปเกิดที่ทะเลทรายนะต้องสร้างใหม่นะครับผม ต้องการเชือก เชือกอยู่ไหนวะ อ่านี่ ครับมา แล้วก็กองไฟ ไหน โอเค กองไฟครับเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอที่นอนก่อนนะครับผม เอ๊ะ เราจะไปปูไว้ตรงไหนดีวะ ผมว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยอ่ะ อ่า นี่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 ตรงนี้เลย อ่า ปูไว้นะครับผมกันตาย แล้วก็ กองไฟ เยี่ยม อย่างนี้แหละ ไหนดูซิ มันจุดยังไงเนี่ย เอาไม้ เอาไม้ใส่นะครับผม เอ๊ะ เราสามารถที่จะแบ่งไม้ได้ไหมเนี่ย อืม อ๋อ อันนี้กรีฟ อันนี้แน่เลย แบ่งครึ่ง อ่า โอ้ย สามสิบสามนี่ก็เยอะไป แบ่งครึ่งนึง อ่า นี่ อันนี้เนื้อเน่านะเนี่ย โอ้ ไข่ เอาไข่ไปย่างได้ไหม ไข่ย่าง ไข่ย่าง อืม ไอ้โล่นี่เราจะทิ้งยังไงวะเนี่ย มันโล่มันพังแล้วอะครับผม อ้าว ทิ้งไม่ได้อีก ดูเด โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาวิธีทำลายฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวไปดูไอ้เต่าน้อยด้วยมันเกิดมายัง โอ้ เต่าน้อยมันไม่เกิดเลยว่ะ ผมจะกินเนื้อเต่านะเนี่ย ไหนดู มีไข่ปะ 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 เฮ้ย มีไข่สองฟอง เก็บให้เรียบนะฮะ <laughs> ผมว่า ไอ้ที่เต่าน้อยมันไม่เกิดเพราะว่าเราเก็บไข่มันมากินหรือเปล่าวะ เดี๋ยววันหลังจะต้องรอ อ่า ให้มันฟักเป็นตัวนะฮะ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ เออ ไหนดูสิ ปึ๊บ อ่า จุดกองไฟนะครับผม กดออน ไข่นี่มันย่างได้ไหมเนี่ย ดู ไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันนะ อืม เหมือนเป็นตารางอะไรสักอย่างอะฮะ ดูแล้วก็งงเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าไข่นี่จะย่างไม่ได้นะ กินสดๆแม่งเลย โอเค ปิดซะ เอ้นี่มันยังไม่มืดสักทีเลยนะเนี่ย มืดนานเหมือนกันนะเกมเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมถือว่าเป็นการทดลองเล่นแล้วกัน เข้ามา survey นะครับผม ก็ อ่า ถ้าถูกใจชอบใจอะไรในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่า ให้กับทางช่องด้วยนะครับผม อ่า หรือว่าถ้าอยากให้เล่นต่อยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับผม อ่า ก็สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่า เดี๋ยวกินไข่ก่อนแล้วกันวันนี้